สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยโดยครูแอ๋มธนพรจันดวงอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคนะคะ ประโยคในที่นี้คือประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ เราลองมาดูชนิดของประโยคกันเลยนะคะ ชนิดของประโยคจริงๆจะมีมากกว่า 4 ชนิดที่คุณครูจะให้ เพราะในที่นี้เราพูดถึงในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะเรียนกันเพียง 4 ชนิดด้วยกันนะคะ คือประโยคแรกก็คือประโยคบอกเล่า ใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้รู้เรื่องที่เราต้องการสื่อสารนะคะ ตัวอย่างเช่น เด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว ครูปาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ไม่มีใครถาม ไม่มีใครอะไร แต่เราต้องการบอก เขาจึงเรียกว่าประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปประโยคชนิดที่2ก็คือประโยคปฏิเสธ ใช้บอกเรื่องราวนั้นๆ ไม่ใช่ ไม่ต้องการ ไม่จริง มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ มิได้ มิ อยู่ในประโยคเสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น ใบหม่อนไม่กลัวจิ้งจก ตุ๊กแก ลุงบุญไม่ได้ไปตลาดนะคะ ประโยคที่3ก็คือประโยคคำถาม ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มักจะมีคำถามว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร ตัวอย่างเช่น เด็กๆนั่งมุงดูอะไร ใครรู้จักงูเขียวบ้าง และสุดท้ายจะเป็น2ประโยค รวมกันเรียกว่าประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องนะคะ แต่2ประโยคนี้จะมีความคล้ายและแตกต่างกันในทีนะคะ เรามาดูว่าประโยคคำสั่งเป็นอย่างไรนะคะ ประโยคคำสั่งก็คือใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือห้ามมิให้ทำก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น อย่าแหย่รังผึ้ง ห้ามรังแกสัตว์ ส่วนใหญ่นะคะ ประโยคคำสั่งมักจะมีคำว่า ห้าม มีคำว่าอย่า มีคำว่าจง อย่างนี้เรียกว่าประโยคคำสั่งนะคะ ส่วนประโยคขอร้อง มักจะใช้ขอร้องผู้อื่นให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วย อยู่ในประโยคด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น กรุณาเล่าเรื่องสัตว์มีพิษหน่อยนะคะ พอใจช่วยหยิบหนังสือให้ผมหน่อย หรือที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือ กรุณาถอดรองเท้า กรุณารักษาความสะอาดนั่นเองนะคะ คราวนี้เมื่อเราเรียนเรื่องของประโยค ในการสื่อสารมาแล้ว เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกทักษะภาษาในหน้า 50 ถึงหน้า 57 เลยนะคะ วันนี้ออกจะเยอะนิดนึงนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราต้องเป็นยังไงคะ สปีดแล้วนะคะ ส่วนหน้าแรกที่ครูจะให้ทำก็คือหน้า 50 นะคะ หน้า 50 เป็นเรื่องของที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการอะไรคะ การอ่านจับใจความ แล้วนำเอาอะไรคะนำเอาตัวละครที่มีอยู่ในเรื่องมาเติม ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ให้ได้ใจความสำคัญให้ได้เรื่องนะคะ อันนี้เขาให้เรียนเติมเรื่องงูเหลือมคายพิษ เราจะลองมาดูกันซิว่างูตัวไหนจะมาก่อนหรือสัตว์ชนิดใดจะมีพิษมากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ทีหลังว่า ตัวไหนมีพิษมากพิษน้อยอย่างไร แต่ในที่นี้นักเรียนจะต้องนำชื่อของสัตว์ต่างๆ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องในเรื่องราวที่ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ในข้อ 2 เป็นเรื่องของอะไรคะ เป็นเรื่องของสำนวนสุภาษิตที่ดูที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะครูเคยสอนไปแล้วเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะ คราวนี้เราเอาสำนวนมาเติมให้ถูกต้องตามรูปภาพและความหมายที่เขาให้มา อย่างรูปแรก มีรูปคนกำลัง กินอะไรสักอย่างนะคะ แล้วเขาบอกว่าหมายถึงอารมณ์เสีย เอะอะโวยวายเกินเหตุ นักเรียนคิดว่าเขากินอะไรคะ กินอะไรเอ่ย นักเรียนห้ามบอกว่าเขากำลังกินผึ้งนะ เขาไม่ได้กินผึ้งนะคะลูก แต่สำนวนมันคือกินอะไร สำนวนมันก็คือคำว่า กินรังแตนนะคะลูก ในที่นี้คือกินรังแตนนะ ไม่ใช่กินผึ้งนะคะ เราก็จะมาเติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ อันนี้คือคำว่ากินรังแตนนะคะลูก เนี่ยเราก็จะไปหา สำนวนมาแล้วก็เติมแบบนี้นะคะ ส่วนในหน้าถัดไปนะคะ ในหน้าถัดไปนะคะ เราก็จะมีอะไรคะ มีเป็นสำนวนเหมือนกันนะคะ ที่เป็นหน้า 52 นะคะ คราวนี้เรามาดูใน การแยกประเภทของคำนามต่อไปนะคะ ให้เขียนเป็นชนิดของคำนะคะ ว่าเป็นคำนามชนิดไหน มีคำสามัญนาม หรือคำนามสามัญกับวิสามัญนาม หรือคำนามวิสามัญนะคะ นักเรียนมาเขียนให้คุณครูตรงนี้นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในหน้า 53 นะคะ คำนามสามัญก็คือคำนามทั่วๆไป คำนามทั่วๆไป อย่างเช่นคำว่า จิ้งจก จิ้งจก เป็นคำนามทั่วไป ส่วนคำวิสามัญนามก็คือคำนามเฉพาะอย่างเช่นคำว่าอุดรธานี อย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เรามาดูในหน้าถัดไปกันเลยนะคะ หน้าถัดไปนะคะเขาให้นักเรียน ทำยังไงคะขีดเส้นใต้คำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามที่เขามีมาให้คือคำว่าอะไรนะคะ แทนตัวผู้พูดผู้ฟังผู้ที่กำลังพูดถึงในประโยคที่เขาให้มา เราก็จะไปขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะ อย่างข้อแรกนะคะเราก็จะไปขีดเส้นใต้คำว่าฉันใช่ไหม ว่าฉันเป็นคำสรรพนาม ฉันนะคะ ดีใจที่เธอ มาโรงเรียนให้ขีดประมาณนี้นะคะเขียนขีดทั้งผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่เรากำลังกล่าวถึง ส่วนในข้อ 5 ให้นำคำวิเศษมาทำอะไรคะมาดูว่าคำไหนเป็นคำวิเศษที่อยู่ในเขาเรียกอะไรนะประโยคที่เขาให้มาแล้วให้นักเรียนทำยังไงคะให้นักเรียนวงกลม คำวิเศษออกมาแล้วดูว่าคำวิเศษนั้นมาขยายคำอย่างอันแรกตัวอย่างที่เขาให้ก็คือคำว่ากิ้งกือมีขามากมายคำวิเศษคือคำว่ามากมายแล้วมาขยายคำว่าขาก็คือมาขยายคำอะไรคะ คำนามของกิ้งกือขาเป็นคำนามนะลูกนะบ่งบอกนะ มาขยายขานะคราวนี้อันนี้มดคันไฟกัดเจ็บมาก คำวิเศษก็คือคำว่าเจ็บมาก เจ็บมาก ขยายอะไรคะขยายกัด มันกัดยังไงมันกัดได้เจ็บมากแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะในข้อนี้ส่วนข้อ 5เขาบอกว่าแต่งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธมาอย่างละ5ประโยค มาอย่างละ5ประโยค เนี่ยเขาให้มานะคะโดยที่นักเรียนจะต้องเขียนว่ามันบอกเล่ายังไงแล้วมันจะปฏิเสธยังไงอย่างเช่นอันแรกนะคะประโยคแรกคุณครูบอกว่าฉัน ชอบ กินขนม คราวนี้พอเป็นประโยคปฏิเสธ มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ ฉัน ไม่ ชอบ กิน ขนมใช่ไหมคะเนี่ยเราจะต้องมีบอกเล่าก่อนแล้วเราก็ปฏิเสธตามมา คราวนี้ข้อ 6 เหมือนที่ครูบอกว่าประโยคคำสั่งกับประโยคขอร้องมันจะมีความคล้ายกันเพียงแต่ว่าจะมีส่วนแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะคะอย่างอันประโยคคำสั่งเขาบอกว่าปิดไฟก่อนออกจากห้องทุกครั้งส่วนประโยคขอร้องก็คือกรุณาปิดไฟก่อนออกจากห้องนี้นะคะเหมือนกันอันนี้เราก็คืออะไรคะถ้าเป็นประโยคคำสั่งเราก็ต้องบอกว่า ห้าม เดิน ลัดสนาม นะคะ ถ้าเป็นประโยคขอร้องเราก็ต้องบอกว่ากรุณา โอ้ยแม่จ๋าคุณครูพยายามเขียนมากเลยนะลูก อย่า เดิน ลัดสนามอย่างนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ตัวหนังสือออกมาไม่ค่อยโอเคเพราะว่าคุณครูพยายามเขียนเมาส์แล้วมัน ไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่านักเรียนฟังคุณครูพูดไปด้วยนะคะจะได้รู้ว่าไอ้ที่ครูเขียนนะคุณครูเขียนว่ายังไงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนในหน้า57เป็นการคัดลายมือนะคะนักเรียนคัดลงตรงนี้ได้เลยนะคะตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะคุณครูย้ำเสมอว่าการคัดลายมือคือการเขียนที่สวยที่สุดของนักเรียนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มาพูดถึงเรื่องของอะไรคะประโยคสื่อสารที่เราจะต้องรู้จักกันนะคะ แล้วถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องประโยคนะคะนักเรียนสอบถามคุณครูได้หรือไปหาอ่านได้ในหนังสือแม่บทมาตรฐานของเรามีเรื่องของประโยคสื่อสารอธิบายไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้และที่สำคัญใกล้สอบแล้วกรุณาส่งงานให้ครบนะคะเพื่อผลประโยชน์ของตัวนักเรียนเองนะคะนักเรียนจะได้มีคะแนนเยอะๆนะคะส่งงานให้ถูกต้องตามอัลบั้มในห้องเรียนในไลน์วิชาภาษาไทยห้องเรียนครูแอ๋มนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ